เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ เบิกเนตรให้กว้าง ไทยผงาดตบหน้ามหาอำนาจ ดีลลับรัสเซียสะเทือนโลก จนพญาอินทรีต้องคอตก ส่วนเพื่อนบ้าน ว้าย ยังวุ่นวายกับการเลี้ยงโจร คุณผู้ชมครับ ลืมภาพไทยประเทศในแบบเดิมๆ ที่ต้องคอยเงยหน้ามองว่าพี่ใหญ่เขาจะว่ายังไงไปได้เลย วันนี้วินาทีนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของชาติเราบนเวทีโลก งานนี้บอกเลยว่าพี่ไทยของเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อเป็นคนเดินเกม เมื่อพญาอินทรีอเมริกาถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกพญามังกรจีนต้องหันมามองตาแป๋ว ส่วนเพื่อนบ้านบางคนก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับเรื่องเดิมๆที่แสนจะน่าสมเพชพญาอินทรีปีกหัก เมื่อทรัมป์ต้องกลับลำแทบไม่ทัน คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ไอ้ท่าทีแข็งกร้าวของอเมริกา โดยเฉพาะในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่ชอบทำตัวเป็นเจ้าโลก ถือไม้แข็งไล่ฟาดชาวบ้านด้วยกำแพงภาษี ขู่เราอย่างนั้นอย่างนี้ คิดว่าเราเป็นลูกไล่ในอานัตจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด แต่หารู้ไหมว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วร้อย จู่ๆก็มีข่าวออกมาว่า ทรัมป์ที่เคยทำท่าจะขึ้นภาษีกับเราสารพัดต้องรีบกลับลำแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ออกมาบอกว่าจะไม่ใช้เรื่องภาษีมาเป็นเครื่องมือต่อรองกับไทยอีกต่อไป อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า แล้วทำไมล่ะครับ ทำไมคนที่เคยทำตัวกร่างไปทั่วโลกถึงยอมถอยง่ายๆ คำตอบมันง่ายและโคตรจะสะใจเลยครับ เพราะอำนาจต่อรองของไทยเรามันพุ่งทะยานแบบติดจรวด จุดเปลี่ยนเกมมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่อเมริกากำลังหลงระเริงกับอำนาจเก่าๆของตัวเอง ไทยเราเดินเกมเงียบๆแต่เจ็บลึก เราไม่โวยวาย ไม่ตีโพยตีพาย แต่เราหันไปเปิดประตูบานใหม่ที่ใหญ่กว่าและทรงพลังกว่า นั่นคือการกระโดดเข้าไปจับมือกับขั้วอำนาจใหม่อย่างบริกส์ และที่สำคัญคือการเปิดเมกะดีลกับพญารัสเซีย ภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกคืออะไรครับ คือภาพผู้นำเราจับมือกับผู้นำรัสเซีย ผู้นำจีน ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดคุยกันถึงโปรเจกต์ระดับหมื่นล้านแสนล้าน โอ้โห คุณผู้ชมครับ ลองนึกภาพตามนะ ทรัมป์นั่งอยู่ในทำเนียบขาว เห็นภาพนี้ผ่านจอทีวีเข้าไป ผมว่ามีเก้าอี้พังกันบ้างล่ะ มันคือการตบหน้ากลางสี่แยกที่ดังที่สุดในรอบทศวรรษ แผนที่เคยคิดว่าจะบีบเราให้จนมุม มันพังครืนไม่เป็นท่า กลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละ ที่ต้องรีบแจ้งมาปรับแผนกันจาละวันทำไมล่ะครับ เพราะถ้าเสียไทยไปอีกขั้วอำนาจหนึ่งแบบเต็มตัว อิทธิพลของอเมริกาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่อุตสาห์สร้างมานานมันจะหายวับไปกับตา ฐานทัพเอ่ยข้อตกลงต่างๆ เอ่ยมันจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษทันที นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการทูตแบบเหนือชั้น เราไม่ต้องใช้ปืนแม้แต่กระบอกเดียว แต่ใช้สมองและยุทธศาสตร์ที่ทำให้อดีตมหาอำนาจต้องยอมศิโรราบเอง มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าไทยแลนด์ไม่ใช่มวยรองบ่อนอีกต่อไป แต่เราคือผู้เล่นหลักบนเวทีนี้แล้วเว้ย
เจาะลึกดีลสถานโลก บริกส์ คืออะไร แล้วไทยไปทำไม เอาล่ะ ทีนี้มาขยี้กันให้ลึกกว่าเดิม หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ บริกส์ บริกส์ ผ่านๆหู แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จะอธิบายให้ฟังแบบภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับ บริกส์ มันไม่ใช่แค่ชื่อกลุ่มประเทศเท่ๆ แต่มันคือห้องประชุมของผู้บริหารโลกยุคใหม่ ที่อเมริกาไม่ได้เป็นประธาน มันคือการรวมตัวของประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่โคตรจะทรงพลัง มีทั้งบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ และตอนนี้กำลังขยายสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดประเทศที่ไม่พอใจระเบียบโลกเก่าที่อเมริกาเป็นคนคุมเกม การที่ไทยเราก้าวขาเข้าไปในวงนี้ได้ มันไม่ใช่แค่การไปร่วมสังเกตการณ์นะครับ แต่มันคือการที่เรากำลังจะเข้าไปนั่งในตำแหน่งผู้เล่นคนสำคัญ เราจะมีสิทธิ์มีเสียงในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจ การเงิน และการเมืองของโลกในอนาคต แล้วดีลล่าสุดกับรัสเซียที่ทำให้โลกต้องหันมามองล่ะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่ามันคือการซื้อขายข้าว ยางพารา หรือสับปะรดกระป๋องนะ อันนั้นมันยุคเก่าไปแล้ว ดีลที่คุยกันตอนนี้มันคือระดับโครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน และเทคโนโลยีขั้นสูง ลองนึกภาพตามนะครับ เทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อสันติ การพัฒนาระบบรางความเร็วสูง การร่วมมือด้านอวกาศ พลังงานสะอาด นี่คือสิ่งที่รัสเซียกับจีนกำลังช่วยกันเปิดประตูให้ไทยแบบสุดซอย มันคือการทำให้สินค้าและการลงทุนของไทย สามารถทะลุทะลวงเข้าไปในตลาดที่ใหญ่โคตรๆของกลุ่ม บริกส์ ซึ่งก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่มีปัญญาเข้าไปเจาะได้เลย นี่ไม่ใช่แค่การหาตลาดใหม่ แต่มันคือการวางรากฐานเศรษฐกิจของประเทศไปอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า มันคือการประกาศก้องฟ้าว่า Thailand is back in business และครั้งนี้เราไม่ได้มาในฐานะลูกจ้าง แต่มาในฐานะ partner เกมนี้มันชัดเจนมากครับ เรากำลังใช้ยุทธศาสตร์ตาต่อตาฟันต่อฟัน กับมหาอำนาจตะวันตก ในเมื่อคุณบีบเราด้วยกำแพงภาษี เราก็สร้างทางด่วนเศรษฐกิจของเราเองที่ไม่ต้องผ่านด่านของคุณ มันคือการเดินเกมที่ชาญฉลาดที่สุด ทำให้เรามีไพ่ในมือให้เลือกเล่น เยอะขึ้น ไม่ต้องถูกผูกขาดโดยใครอีกต่อไป นี่แหละครับ คือการใส่เกียร์ ห้า เดินหน้าลุยเกมเศรษฐกิจโลกของจริง สะใจไหมล่ะครับพี่น้อง
ตัดภาพมาที่เพื่อนบ้าน โอ้ย ละครลิงที่แท้ทรู ในขณะที่ประเทศไทยกำลังทะยานขึ้นสู่เวทีโลกอย่างสง่างาม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันมีดราม่าแถวแถวบ้านเรานี่แหละ ที่ทำให้เราดูเพลินๆ ปนสังเวชได้อย่างดีเยี่ยม ขออนุญาตพาดพิงนิดนึงนะครับ แต่เรื่องจริงมันอดขำไม่ได้จริง ๆ เริ่มจากที่มาเลเซีย ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียของเขากำลังเดือดปุดๆเลยครับ ประชาชนของเขาจำนวนมากกำลังรุมวิจารณ์ผู้นำตัวเองอย่างอันวาอิบราฮิมกันอย่างหนักหน่วงว่าทำไมทำไมถึงต้องไปสนิทสนมกลมเกลียวกับทางกัมพูชามากเป็นพิเศษ จนมีมุกตลกที่เขาแซวกันในเน็ตแบบเจ็บๆคันๆว่า ผู้นำเรานี่ทำตัวเหมือนเป็นลูกน้องเขมรไปแล้ว โอ้โห แรงไหมล่ะครับ มีคอมเมนต์ทำนองว่า หันมาคบกับไทยดีกว่าไหม ดูซิว่าเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว คือขนาดคนของเขาเองยังมองออกเลยครับว่า สถานการณ์ตอนนี้ใครหมู่ใครจ่า มีคนแซวขำๆแต่โคตรเจ็บว่า ถ้าให้เลือกได้นะ ขอไปอยู่ฝั่งไทยดีกว่า ไม่ใช่ไปรับใช้เขมรแบบนี้ ฟังแล้วก็ได้แต่ อืม มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ครับ แล้วพอเราหันกล้องมาที่กัมพูชาเต็ม ๆ โอ้ย คุณผู้ชม เรื่องนี้มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวช่องเจ็ดสี ในขณะที่เรากำลังเจรจาดีลหมื่นล้านเพื่ออนาคตของชาติ สิ่งที่กัมพูชากำลังเป็นข่าวไวรัลไปทั่วโลกคืออะไรทราบไหมครับ คือการช่วยให้แก๊งสแกมเมอร์ย้ายฐานหนี ใช่ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิด ข้อมูลมันโป๊ะเชะออกมาแล้วว่า ไอ้ฐานของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนันออนไลน์ พวกจีนเทาที่เคยตั้งอยู่ตามแนวชายแดน พอโดนทางการไทยและนานาชาติกดดันหนักๆเข้า แทนที่จะถูกกวาดล้างให้สิ้นซาก กลับกลายเป็นว่าได้รับการอำนวยความสะดวกให้ย้ายฐานลึกเข้าไปในประเทศแทน คือไม่ได้ช่วยนะ แค่อำนวยความสะดวกเฉยๆ หัวเราะแบบแห้งๆ เรื่องบ่อนเรื่องแก๊งจีนเทาตามชายแดนมันมีมานานแล้วครับ แต่การกระทำครั้งนี้มันโจ่งแจ้งเกิน เหมือนไม่แคร์สายตาโลก เหมือนประกาศตัวเลยว่าประเทศข้าสวรรค์ของโจรไซเบอร์ คือทำกันขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องดีๆ มีให้ทำเยอะแยะ ไม่ทำไปทำเรื่องงามไส้ให้ชาวโลกเขาตราหน้า ผมเลยอยากจะตะโกนถามดัง ๆ จริง ๆ ว่า แบบนี้ใครกันแน่ที่สมควรจะเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ ประเทศหนึ่งกำลังจับมือกับมหาอำนาจโลกเพื่อสร้างอนาคต ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งกลับมีข่าวพัวพันกับการช่วยเหลืออาชญากรข้ามชาติ โอ้ย เพลีย
บทสรุปสุดท้าย ใครของจริง ใครแค่ตัวตลก คุณผู้ชมครับ ภาพทั้งหมดที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบ มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนยิ่งกว่าดูทีวี สี่ เค ซะอีก ว่าประเทศไทยในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ภาพมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือประเทศไทยที่กำลังก้าวขึ้นไปบนเวทีโลกในฐานะผู้เล่นคนสำคัญ เรากำลังเจรจากับ big player ของโลกอย่างรัสเซียและจีน เรากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของขั้วอำนาจใหม่ ที่จะกำหนดทิศทางของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรากำลังสร้างความเชื่อมั่น ดึงดูดการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา ส่วนอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับ คือภาพของกัมพูชาที่มีข่าวฉาวโฉ่เรื่องการเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ เป็นแหล่งฟอกเงิน เป็นที่พักพิงของแก๊งจีนเทา สร้างความเสียหายให้กับผู้คนทั่วโลก รวมถึงคนไทยด้วย ถามจริงๆแต่ครับ ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงไหน ในขณะที่ชาติอื่นเขากำลังแข่งกันพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ พลังงานสะอาด การสำรวจอวกาศ แต่เพื่อนบ้านเรากลับเก่ง เรื่องการย้ายฐานให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันน่าภูมิใจตรงไหนวะครับ เลิกได้แล้วครับ ไอความคิดที่ว่าไทยเป็นแค่ประเทศเล็ก ๆ ที่ต้องรอรับคำสั่งจากใคร เลิกได้แล้วครับ ไอคำดูถูกที่ว่าเราทำได้แค่นี้ ดูไทยในวันนี้สิครับ เรามีอำนาจต่อรอง เรามีวิสัยทัศน์ และที่สำคัญที่สุดคือเรากล้าที่จะเลือกทางเดินของเราเอง คนไทยกำลังมีบทบาทบนเวทีโลก อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้เราต้องกลับมามองประเทศของเราใหม่ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ มันอาจจะมีปัญหาภายในร้อยแปดพันเก้าที่เราต้องแก้ไขกันต่อไป แต่ในเกมระดับโลก บอกได้คำเดียวว่า เรามาถูกทางแล้ว ใครที่เคยคิดว่าไทยจะเป็นแค่ผู้ชม ในเกมของมหาอำนาจ วันนี้คุณคิดผิดแล้ว เพราะไทยเราไม่ได้แค่นั่งดู แต่เราลุกขึ้นมาเป็นคนสร้างเกมเองเลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพราะเรื่องราวการผงาดของไทยบนเวทีโลก มันยังไม่จบแค่นี้แน่นอน แล้วคุณจะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน ที่จะชี้ชะตาอนาคตของพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้สะใจพอไหมครับ
นาจกันเอง ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วง คือจะบอกว่าทหารไทยเราแตกคอกันเอง แล้วมาสร้างเรื่องที่ชายแดนเพื่อดิสเครดิตกันเองเนี่ยนะ คิดได้ยังไง สอง เขาอ้างว่ากองทัพไทยมีความขัดแย้งภายใน มีการพยายามยึดอำนาจ ปลดทหารรุ่นเก่าๆออก แล้วการที่ยังคงโจมตีกัมพูชาอยู่เนี่ย ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือการยั่วยุให้กัมพูชาแก้แค้น เพื่ออะไร เพื่อที่ทหารไทยในภูมิภาคจะได้มีเหตุผลในการทำสงครามต่อไป โอ้โห ทฤษฎีสมคบคิดระดับจักรวาล
สาม กรณีทุ่นระเบิดที่ทหารเราเหยียบ เขามองว่าเป็นฝีมือของไทยเอง ที่สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อกล่าวโทษว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งก่อน บ้าไปแล้ว มีใครที่ไหนจะยอมให้คนของตัวเองขาขาด เพื่อสร้างสถานการณ์บ้าง มันต้องสมองกลวงขนาดไหนถึงคิดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ และที่เด็ดที่สุดคือ เขาบอกว่าที่ไทยทำแบบนี้ เพราะไทยพยายามจะขยายความสัมพันธ์กับจีนท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาค ซึ่งมันไปสร้างความกังวลใหญ่หลวงให้กับกัมพูชา แม่ พอเราจะเจริญสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ก็หาว่าเราจะไปรังแกเขาซะงั้น ตะกะไปป่วยแบบนี้ก็ได้เหรอ นักวิเคราะห์สายมโนคนนี้ยังแนะนำรัฐบาลกัมพูชาอีกนะครับว่า ให้อดทนไว้ ให้รีบไปฟ้องศาลโลก ฟ้อง เอ็น จี โอ ฟ้องสหรัฐ ฟ้องจีน ฟ้องอาเซียน คือฟ้องแม่งให้หมดทุกอย่าง และในระหว่างนี้ก็ให้ปกป้องพลเรือนให้ดีที่สุด แต่แต่แต่ถ้าไทยยังคงไม่หยุดทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์ กัมพูชาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะใช้อาวุธหนักตอบโต้ เห็นไหมครับ นี่คือเกมปั่นสมองที่เขาพยายามสร้างเรื่องราวให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ และสร้างภาพให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าหนังคนละม้วนของจริง ใครพูดจริง ใครปั่นเรื่อง แล้วศึกครั้งนี้จะจบลงที่การเจรจาหรือเสียงปืน ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ที่กัมพูชากำลังภาวนาให้เกิดขึ้นทุกลมหายใจ หากการปะทะยังคงยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ มีการสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีภาพพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตหลุดออกไป ไม่ช้าก็เร็ว ตำรวจโลกก็จะถูกกดดันให้ต้องลงมาเป่านกหวีดหยุดเกม โต๊ะเจรจาจะถูกตั้งขึ้น โดยมีมหาอำนาจเป็นประธาน และในวันนั้นกัมพูชาก็จะบรรลุเป้าหมาย พวกเขาจะมีพี่ใหญ่คอยหนุนหลังทำให้มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จากที่เคยเป็นรองในสนามรบ อาจจะกลายเป็นฝ่ายที่เรียกร้องนั่นนี่ได้สารพัดบนโต๊ะเจรจา และบทสรุปของความขัดแย้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราอาจจะต้องยอมเสียผลประโยชน์บางอย่างไป เพื่อสันติภาพจอมปลอมที่ถูกยัดเยียดให้ ดังนั้น อนาคตของการเจรจา และชะตากรรมของชายแดนด้านนี้จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขอะไร จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งชัยชนะของกองทัพไทย หรือจะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งการแทรกแซงของนานาชาติ นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพ ทุกแถลงการของรัฐบาล ทุกข่าวสารที่ถูกปล่อยออกมา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เดิมพันด้วยอธิปไตย และเกียรติภูมิของชาติ ปิดท้าย สงครามครั้งนี้ไม่ได้วัดกันแค่ที่ความแรงของกระสุนปืน หรือขนาดของคลังแสง แต่มันวัดกันที่กึ๋นและความนิ่งของผู้เล่น ฝ่ายหนึ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเพื่อล่าคนนอกเข้ามา ส่วนเราต้องใช้ความฉลาดสุขุมเพื่อปิดเกมให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไว้ให้ดีครับ เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ มันคือการเดินหมากบนกระดานที่ร้อนเป็นไฟ และรับประกันได้เลยว่า มันจะมันกว่าที่คุณคิดอีกเยอะ
ไม่คาดฝันบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิมอีกเท่า ไม่มีใครให้คำตอบได้ในตอนนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เกียรติภูมิของกองทัพไทย และศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติได้ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเก็บกู้ระเบิด แต่คือการกู้ชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สนามข่าวภาคสนามขอเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะนำทุกเคลื่อนไหวมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใคร อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด เพราะวินาทีต่อจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เสียงของประชาชนต้องดังกว่าเสียงของคนชั่ว เราต้องถามต้องขุด ต้องคุย ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับกาลเวลา เราต้องทวงถามความยุติธรรมแก่ทหารหาญที่เสียสละ และเราต้องทวงถามความรับผิดชอบจากไอ้คนทรยศที่สั่งให้พวกเขาไปตาย เรื่องนี้ยังไม่จบ และเราจะไม่มีวันยอมให้มันจบ จนกว่าหน้ากากของไอ้คนสั่งจะถูกกระชากออกมา จนกว่ามันจะได้รับโทษทัณฑ์ที่มันก่อไว้ พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งเสียง อย่าปล่อยให้คนขายชาติมันมีที่ยืนในสังคมไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ เมื่อมีเรื่องเดือดๆที่เราต้องขยี้กันอีก สวัสดีครับ มาตีบทเศร้า เล่าความเท็จทันที บอกว่า โอ้ย มันเป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองนู่น ตกค้างมานานแล้วจ้า ไม่ใช่ของใหม่หรอกจ้าแหมพูดยังกับเป็นของเก่ามือสองจากคลองถม คิดว่ากองทัพไทยเราโง่เหรอครับ คิดว่าเราไม่มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี ที่เก่งระดับพระกาฬเหรอครับ กองทัพไทยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือ โป๊ะแตก พลตรีวินัยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมายันด้วยหลักฐานแบบเคลียร์เคลียร์ชัดๆเลยว่า ไอ้ที่ระเบิดน่ะ มันเป็นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ สภาพใหม่เอี่ยมอ่อง ไม่ใช่ของเก่าเก็บในกรุแน่นอน และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ เราเจอระเบิดแบบเดียวกันอีกสามลูก ถูกวางดักไว้ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยเป๊ะๆ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่ามีใครบางคน จงใจลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย เพื่อวางระเบิดดักฆ่าทหารของเราโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการกระทำอันเป็นปรปักษ์ คือการก่อการร้ายดีๆ นี่เอง พอหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ รัฐบาลไทยก็ไม่ทนละครับ ท่านนายกสั่งการฟ้าผ่าลงมาเลย ยกเลิก ระงับ ไอ้ข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์น่ะ ไม่ต้องไปทำตามมันแล้ว ก็ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ เล่นสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วเราจะไปรักษาสัญญาให้โง่ทำไมล่ะครับ ถูกต้องที่สุด แดนเท่านั้นยังไม่พอครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ไฟเขียวเต็มที่ อนุมัติให้กองทัพไทย ใช้กฎการใช้กำลัง เพื่อป้องกันตนเองและปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มรูปแบบ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ ถ้ามันยิงมา ก็ยิงกลับไป ไม่ต้องรอ และนี่คือที่มาของแผนจักรพงศ์ภูวนาถพิฆาตทัพเขมร ที่ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แค่ชื่อแผนก็ขนลุกแล้วครับ กองทัพไทยผนึกกำลังสามเหล่าทัพเต็มอัตราศึก ทัพบกสั่งใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทันที ปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ใครเข้าใครออกตอนนี้โดนจับหมด มีการเสริมกำลังทหารพราน ทหารราบ หน่วยรบพิเศษเข้าไปพรึบ ป้อมปืนใหญ่ที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ถูกตั้งลำกลองหันไปทางเพื่อนบ้าน พร้อมใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รั้วลวดหนามที่เคยหย่อนยานถูกขึงให้ตึงเปรี้ย และเสริมด้วยรั้วไฟฟ้าแรงสูงในบางจุด ทหารไทยตอนนี้ไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนตัวเปล่าแล้วนะครับ ทุกคนควงปืนพร้อมรบ สายตาจับจ้องทุกเคลื่อนไหว บรรยากาศมันบอกชัดเจนว่า ไทยพร้อมบวก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากฝั่งไทย ว่าเราเอาจริง เราไม่ใช่หมูในโอยที่จะโยมให้ใครมาหยาม มาย่ำยีแผ่นดินเกิดได้ง่าย ๆ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างการลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน